ผิดคิวเขานะนะ เจอไอ้กาครับ ไม่ได้เอาที่ช้อนมาด้วยฮะ สามหก ที่ช้อนไม่มีครับ มาลองปลาเล็กเฉยๆนะฮะผิดคิวครับ เซฟก็มีครับดู ดูฮะ เอ้ย อาจจะมีหลุดได้นะครับ ไม่ก็ติดต่อนะครับทุกคน น่าจะติดต่อแล้วมันลากติดต่อแล้ว ไม่อยู่ก็หลุดไปแล้วครับจะติดต่อด้วย ไอ้กาเห็นตัวเลยครับดำปีเลย เฮ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว ผิดคิวผิดคิว มาเล่นเล่นกำมังเจอ โหนะนะ ถ้าจะ ผิดคิวเจอไอ้กาเข้าไป ที่ช้อนอยู่ข้างบน โอ้แรงโคตรดีเอ้ย อุ้ยเดี๋ยว ต้องเล่นให้มันหมดแรงนะนะ มันปล่อยไม่ได้เลยเนี่ย ไม่มีใครอยู่ด้วยมาคนเดียวด้วย <laughs> เป็นนี่คือเอาขึ้นยังไงล่ะครับเนี่ย ผิดคิวผิดคิวครับ เดี๋ยวให้ดูตัวนะนะ มันจะขึ้นหรือเปล่า ไม่ขึ้นก็ขาดนะมีสองอย่าง เฮ้ย โอ้ย size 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 ดีครับนะนะ ดูฮะ ผิดคิว แต่เกี่ยวสองตัวเลยครับอยู่แน่นอนนะ แต่ขออนุญาตก่อนนะนะครับผมจับมันก่อนนะครับ หมดแรงหมดแรง ผมมาหมดแรง ผิดคิวครับ สามจุดหกครับคลองบางบานนะทุกคน